ยังไงบ้างคะ
ความรู้สึกวันนี้
ที่เราได้มา
ก็จริงๆตื่นเต้นมากเพราะว่าตั้งแต่เข้ามาในห้างเลยจนแบบว่าลงบันไดจนรอบเดินพรมเนาะแบบว่าจำนวนแฟนก็คือแบบว่าเยอะมากๆใช่ครับก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแบบว่ามีคนกรี๊ดให้
อืม อืม
เยอะขนาดนี้ใช่ครับ
ใช่ครับก็รู้สึกดีใจที่อ่าได้มาเดินพรมแดงที่งาน
บ่อย
YEntertainAwards สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ประทับใจครับ ก็ลงมาก็ได้เสียงตอบรับ แล้วก็มีคนเรียกชื่ออะไรอย่างงี้บ้างก็มีความรู้สึกดีที่แบบว่า
ใช่
มีแฟนๆคอยติดตามอยู่ แล้วก็แฟนๆคอยมาให้กำลังใจครับ
ค่ะซีรีส์เราเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับก็ตอนนี้ก็คือตัวที่เป็น อี พี หนึ่งถึงสองเนี่ยก็ฉายจบไปสักพักแล้วครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Special อี พี เนาะสองอี
ใช่ครับ
พี ที่กำลัง on อยู่ก็ตอนนี้ก็คือ on ไปแล้วหนึ่ง อี พี
ใช่ครับ
ใช่ตอนนี้เป็นไงบ้างพี่โอ๊ต
ตอนนี้ก็เหมือนว่าได้ได้ feedback มาก็อย่างที่บอกว่าเรา on มาทั้งหมด สิบสอง อี พี เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหมือนแฟนคลับหลายๆคนก็เรียกร้องว่าอยากให้มีต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
ทางเราก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำเป็น Special อี พีทั้งสอง
Special อี พี
อี พี ครับ ซึ่งตอนนี้ on ไปแล้ว Special อี พี อี พี หนึ่ง ก็ได้รับผลตอบรับที่ถือว่า
โอเคเลยแหละ
โอเคเลยเกินคาดพอสมควรนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตาม Special อี พี อี พี สอง ด้วยนะครับ ในภายในวันอาทิตย์หน้า
ใช่
ครับ
เพิ่งรับปริญญาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงคะตื่นเต้นไหม
ก็วันนั้นจริงๆก็คือความรู้สึกแรกก็คือร้อน <laughs> เพราะว่าวันนั้นทั้งฝนตกด้วยแล้วอากาศก็คือค่อนข้างอบอ้าวครับแต่ว่าก็คือแฟนๆแบบจริงๆผมไม่คิดว่าแฟนจะไปหาขนาดแฟนหมายถึงแฟนคลับนะ <laughs> ใช่ใช่ครับจะไปหาจะไปหาเยอะมากขนาดนั้นครับใช่แบบเหมือนน่าจะประมาณสามร้อยกว่าคนอะไรประมาณประมาณนี้ได้ครับก็แบบว่ามีความรู้สึกว่าแบบเป็นห่วงแล้วก็เกรงใจมากๆที่แบบทุกๆคนแบบว่าทั้งหอบของมาบางคนมาจากต่างประเทศด้วยบางคนก็นั่งรถนั่งรถไฟมาจากต่าง
ไปค่ะ
อ่า
จังหวัดอะไรเงี้ยครับก็คือเรามารู้ที่หลังก็คือแบบก็เรามันมันมันกลายเป็นว่าเราพอเราเรารู้ว่ายิ่งเขาลำบากมันกลายเป็นว่าเหมือนเขายิ่ง take care กันมันเลยกลายเป็นมี
อืม
moment ที่แบบว่าเราได้เห็นแฟนคลับเนี่ยคือแบบ take care กันดูแลกันอะไรเงี้ยฮะก็เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจในวันรับปริญญาที่แบบว่าผมได้เห็นว่าเอ้ยแฟนของเราก็รักกันนะเขาไม่ได้รักแค่เราด้วยเขารักเขารักกันและกันด้วยครับใช่แล้วก็นี่คือแบบว่าเพลงโผล่มาด้วยฮะ
อ่า
เอ้ยกำลังจะถามเลยว่าของขวัญล่ะเป็นอะไรของขวัญพิเศษให้อะไรเขา
ช่วงช่วงท้าย อ๋อ
ของขวัญพิเศษก็เอาเอาจริงๆคือเราก็เป็นมีเป็นของขวัญให้กันและกันอยู่แล้วครับ ก็วันรับปริญญาเราก็ไปร่วมแสดงความยินดีกับโบ๊ทนะครับ เพราะว่าเป็นวันสำคัญของโบ๊ทเราก็ให้เกียรติโบ๊ทที่ได้คุยกับแฟนคลับอย่างเต็มที่ครับ เราก็เหมือนว่าเราก็บอกแล้วว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปหานะ แต่ว่าเข้าไปหากี่โมงก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เปียกไหมเปียกไหมวันนั้นฝนตกหนักมากที่ไปเหมือนกัน
ก็นิดนึงฮะเรียกว่านิดนึงเนื่องจากว่าผมก็ช่วยโบ๊ทในการที่บนบานศาลกล่าวในการปักตะคงปักตะไคร้อะไรให้ก็
เออ
ฝนก็เลยตกนิดเดียวก็เลยไม่หนักมากครับ ก็เลยแบบเปียกนิดเดียวฮะ
อ๋อ ไมันงั้นตกหนักเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอ้โหแผนกพิธีกรรม
งั้นฝากผลงานซีรีส์หน่อยค่ะ
ครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับเรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก Special อี พี นะครับผมทั้งสอง อี พี เลย อี พี หนึ่ง on ไปแล้วนะครับก็สามารถไปดูย้อนหลังได้แล้ว อี พี สองก็มาอาทิตย์หน้าครับ
ใช่ครับ สามารถดูได้ทางไอชีนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะฮะก็อย่าลืมไปกดดูของเราได้นะฮะไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก Special อี พี ครับ ฝากด้วยนะครับ
ครับและที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมติดตามแพลตฟอร์มของ เอ็น โฟร์ Entertainment ด้วยนะครับทุกๆแพลตฟอร์มเลยเพื่อที่จะคอยอัปเดตข่าวสารนะครับโปรเจกต์จะถัดไปหรือแม้แต่ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กก็ตามนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับ
เป็น fan meet อะไรหรือว่ามี
โอ้ fan meet
ตอนนี้ตอนนี้หลักๆก็มี fan meet ที่ที่เราปล่อยไปแล้วก็คือจะมี fan meet ต่างประเทศนะครับแล้วก็จะมีงานอีเวนต์ต่างๆ
ใช่ครับ
ต่างจังหวัดบ้างในกรุงเทพบ้างนะครับแต่ว่า fan meet ในประเทศไทยก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ ว่า
อ่า
จะเป็นช่วงไหนจะมีหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับฝากติดตาม
แอบ spoil ได้ไหม spoil
แอบ spoil ได้ไหมก็
คิดว่า
ติดตามเอาแล้วกันครับ <laughs> ได้ครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ